ขึ้นคันนาเลยครับผม อย่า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  อืม อืมอืม ว่ามันคันเบ็ดไปใส่ปะ อึ๊บ นั่น มีตัวแท้ครับมีตัวแท้ อืม อึ๊บ นั่นนั่นนั่น เอ้ยทำลายสถิติได้ป่ะเนี่ยติดห้าหลังล้วนเนี่ย อู้ติดอีหลีครับนี่ ปาดโถ ปาดตัวนี้ใหญ่ครับนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันยามคืนอีกแล้วครับผม ยามเบ็ดครับยามเบ็ด บ่กินบ่อย่างตัวนี่ไหม ยามเบ็ดเงี้ยเขียดที่เขาครับผม กินครับบ่กิน ยี่สิบหลังครับ ไม้ ไม้น้ำหลากเหมือนนะครับ ไม้น้ำหลาก ไม้ฟ้ารั่วครับผม จะหาเขียนแล้วเขาอีกทางนึงครับ เฮ้ย ร่อนครับนี่ ร่อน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  เดี๋ยวใส่เงี้ยครับหลังแรก ไปครับ เมื่อนั้นบ่ได้มายามครับเมื่อนั้น ฝนตกแห้งบ่ได้มายาม เมื่อนี้ แก้มือครับแก้มือเอานี่ เอาแล้วตัวนี้ ถึงแล้วครับถึงแล้ว ปลาไหลหลีครับปีนี้ครับผม ครับ เสียงนี่ใส่อีกอะ เก็บครับแต้มแรกมาแล้วครับ เอา ถึกเสยพี่น้อง เบิ้ลตัวนี้เบิ้ลตัวนี้โอ้ตัวนี้ใหญ่ด้วยนะ อ้าตัวนี้ไหม ถึกเลี้ยงถึกเลี้ยงถึกเลี้ยง เบิ้ลเสยแล้ว โอ้ยจังสิแม่ไปปลา ปั๊บเข้าให้ ป้าบเข้าให้ครับ ตัวนี้ง่ายอยู่ครับเนี่ย ปีนี้ไม่ต้องห่วงครับปลาหลายแท้ปีเนี่ย เลี้ยงอันเนี้ยครับปีเนี่ยปลา สองแต้มแล้วสองแต้มแล้ว เอา เอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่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  นี่ โอ้นั่น เนี่ย โอ้ตัวสวยครับตัวสวย เก็บครับเก็บเก็บ เป็นยังไงครับสามแต้มรวดแล้วครับผม โอ้มันมันแท้มัน โอ้ <laughs> หลังนี่คือร่อนวะ ปลาตัวน้อยวะครับผม เดี๋ยวใส่เงี้ยกันครับ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้นี่ใส่ไปสองหลังเอ้า เอาครับเอาเอาเอา โอ้ตัวใหญ่เติบเลยครับนั่น นั่นนั่นนั่น จับเขียดกันครับโอ้ยเขียดไม่ได้ซ้ำ นี่ เอามันก็ตุยเร็วแล้ววะ นะแป๊บเดียวนึงพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเลยครับ เอา ได้มาสี่แต้มแล้วพี่น้อง ตัวเมื่อกี้ นั่นครับตุยครับ น้ำ สงสัยออกซิเจนในน้ำหน่อยครับ ที่บัดบัวกินครับผม พุ่น ถึงแล้วครับพุ่นหลังพุ่น ถึงแล้วถึงแล้วพุ่น เห็นไหม ถึงแล้วถึงแล้วพุ่น มิดเลยมิดเลย พุ่น พุ่นพุ่น พุ่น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  โอ้ยนาให้นี่ปลาหลายครับผม เอาเก็บเลยครับ คันนาน้ำท่วมครับ มันเป็นจังไดโอ้ยหลังนี้ยังแดง ถึงแล้วหลุดเนี่ย หลุดครับโอ้ย เสียดายเด้หน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเงียก่อนว่า เปลี่ยนเงียไปรุ่นยามเช้าครับผม น้ำท่วมคันนาเบิดฮะ น้ำท่วมคันนาหมดเลย นี่มาใส่ ว่าฝนตกหนักน้ำยังไม่ขึ้นอยู่ครับ เอ๊ะ ป้อนยุงไง ยุงหลายนะ ปลาเขากินเบ็ดว่ะ มาครับพี่บ่เถียกว่ะ เอ๊ะ มาทางนี้ไม่ติด ทีทั้งคนติดเรียงกัน เตรียมอะไรอยู่ นะมันเศร้า ของรุ่นนำกันครับ ตอนนี้ได้แต้มแล้วห้าแต้มบ่วะ มันเศร้าค่อยมารุ่นนำกันพี่น้อง โอ้หลังสุดท้ายแล้วครับ ใส่เงี้ยครับ นี่ครับพี่น้อง ห้าแต้มครับได้มาห้าแต้มแล้วนะ อืมสองสามสี่ห้าห้าแต้มแล้วครับผม เดี๋ยวมาเช้ามาลุ้นนำกันนะครับว่าจะได้เพิ่มอีกแต้มครับเบ็ดยี่สิบหลังครับผม เจอกันตอนเช้าครับผมนอนหลับฝันดีครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยครับผมยามเบ็ดคือเก่าแล้วครับผม เงี้ยเขียดเงี้ยเขียดครับ หมายก็ครับหมายก็ หมายฟ้ารั่ว อ่ะไปรุ่นน้ำกันครับผม จะได้จากตัวจากแต้มครับเมื่อคืนนี้ได้ไปหาตัวแล้วครับผม คืนได้ไปห้าตัวแล้ว เช้าจะมีแต้มไหม เฮ้ย หลังแรกยำใดก็บ่พลาดจะเที่ยวเด้ตะเกา มันแม่นอยู่บ่คือเปียกๆอยู่นี่ไหม โอ้ยหลุดแล้วครับนี่ โอ้ยหัวเบ็ดเปียกๆอยู่เนี่ย เอง เสียดายแล้ววะ ยังวะ หัวเบ็ดเปียกๆอยู่นะเมื่อเช้านี่นะ เอ้า เฮ้ยนั่นนั่น เฮ้ย ขึ้นคันนาเลยครับผม อย่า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  อืม อืมอืม วางคันเบ็ดไปใส่ปะ วางวางไม่ได้แล้วครับ ปลาหลายแท้ครับปีนี้ครับ โอ้ตัวใหญ่เติบด้วยครับผม เข้าถุงเลยครับ เบิ้งเนี่ยหลังถัดไปวะ หลังถัดไปหมอบอีกแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปลดปลาตัวนี้ก่อน รู้สึกว่าสิ ติดสามหลังรวดแล้วครับผม พูดนะหลังนั่นก็มีอาการครับหลังไกลพูดนะ หลังนี่วะครับผม หมอบปานนี้มันสิเหลืออยู่บ่ อึ๊บ นั่น มีตัวแท้ครับมีตัวแท้ โอ้ยน้ำก็ไหลเนาะ คนเดียวมันก็ลำบากแน่ง่ายหรอครับผม ว่ากันเด้อ ขึ้นยังไงเราบัดน่ะ อย่าไปขึ้นมองคนเลย ขึ้นมองเดียวกันเลย เห็นไหมครับนี่หลังนี่ คือกี่นี่ อุ้ย โอ้ย แม่งปลาคอตัวไง เหลือซ้ำนี่ ปลาคอใหญ่มางับอีกทีนึงครับผม โอ้นึกว่าปลาดิน มันถืออยู่แต่ว่ามันบ่เหลือแล้วครับเดี๋ยวเก็บตัวนี้กันครับผม เหลือแต่หัว หรือว่ามันจะเป็นงูกับว่าจักเลยครับ เอาเอาอีกแล้วครับผม ปลาปลาเนี่ยมาถือดีครับแถววะ <laughs> ถ้าสั่นได้สี่ตัวรวดดินะ มันสี่ครับแนมแนมไปพุ่นนะครับอีก หลังพุ่นกระหมอบครับพุ่นนะ อาจจะเป็นหาตัวรวดก็ได้เด้เนี่ย อืม อึ๊บ นั่นนั่นนั่น เอ้ย เที่ยวก้อนมองนี่หลุดมือด้วยนะครับนะ ตกน้ำบ่อยเลยนะ เอา แกะปลากันครับ มาไปครับ ทำลายสถิติได้ป่ะเนี่ยติดหาหลังลวดเนี่ย อู้ติดอีหลีครับนี่ ปลาโถ ปลาตัวนี้ใหญ่ครับนี่ อู้เสียดายแล้ววะ มันตุยแล้วครับนอนลงงงอยู่ อู้ยตัวนี้ไหม บักใหญ่ครับตัวเนี้ย ตุยซ้ำโอ้ย หาหลังลวดครับหาหลังลวด ฮะ หลังนี้นี่ครับ หลังนี้บ่ถือครับผม ร้อนร้อน นี่ก็ร้อน ฟังนี่ยังไม่ได้ตัวเลยตั้งแต่เมื่อคืนนี่เนี่ยใช้ไปสามหลังเนี่ย อ๋อ เออ ไปถืออยู่มุมเดียวครับเบ็ดครับผม อืม โอ้มีตัวมีตัวแล้วครับเนี่ย ตัวแล้วมีตัวแล้ว นี่ โอ้น้ำบดีครับปลาตุยครับ น่ะ ตัวใหญ่นี่ก็ได้ เอาเก็บกันด้วยครับผม ฮะ มีหลายตัวแล้วดิครับ เพียงใดฟังนี่ หลังนี้ ร่อนแก๊กแซก โอ้ยพันลุ่ม พันคอ เพีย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  นั่นนั่น อืม นี่วางกล้องแล้วทางนี้ เอาแล้วเอาแล้วครับ โอ้ดิ โอ้ย โสยางสวยเลยครับ ว้าว อ้วนปักครับ ปลาไหลหลีครับปีนี้ครับผม หากินอยู่หม่องเดียวนี่ก็ บ่หวานบ่ไหวแล้วตัวน่ะ ไปตัวครับผม นี่ครับเมื่อคืนนี่ติดอยู่แถบเนี่ย สามตัวรวดเนี่ย ตอนเช้ามาคือ มิดซีรีส์ครับ หลังนี้ก็ร่อน เมื่อคืนนี่ก็ร่อนเช้ามาก็ร่อนครับ แต่เมื่อคืนนี่หลังนี่ถือเนี่ยนะเอ้าเช้าถืออีกตัวน่ะ เห็นไหมนั่น หอยอ้นต้นน่ะ โอ้ ตุยคือเขา เออ เฮ้ย เก็บครับเก็บ คืนนี้แค่ถือลวด เศร้ามา คือผู้ถือตัววะ มันใกล้ทาง ญาติเอาไปกินบ่อะไรอย่างเดียว อ่า ถือเลยครับเศร้านี่แถบนี่ แถบนี้ไม่ถูกเลยเช้านี้ หลังสุดท้ายอยู่พูนครับ แปลงพุ่น คืนนี้ก็บ่กินหรอก หล่อนทิ่มเพื่อเสื้อโอ้ คือครับหล่อนครับ หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ เก็บเลยครับ ไม่มีผลงานครับ ครับท่านผู้ชมเบ็ดยี่สิบคันครับ งานของผม เนี่ยของเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่หาตัว เสานี่ เสาได้จากตัววะ เบ็ดยี่สิบคันนี่ครับ ถ้าเบ็ดหลายคันนี่ เอามาบ่ไหวดอก ถ้าจะห้าสิบคันนี่โอ้ย เต็มอันเนี้ยครับ ห้าหลังรวด สาม เจ็ดตัวนี้ง่ายครับ สี่ อ้วนปัก ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวมาเศร้า เจ็ดกับห้าเป็นสิบสอง เอาไปยังได้แต่สิบสองเลย <laughs> ยามใดก็เลย เบิ้งรถครับคุณนะ เบ็ดยี่สิบคันครับนี่ ว่าได้ตัวเลยครับผมปลาหลายครับปีนี้ น้ำมันหลากนะ ถ้าอยากห้าสิบคันนี่ห่วย หลายโลเด้อครับ อันนี้ก็ได้ มันหน่อยครับผม แต่สิบสองตัวเหรอวะ <laughs> แต่ว่ามัน เบ็ดยี่สิบคันนึงเนาะ เอา จังไรก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ แล้วคลิปหน้าเจอกันไหมครับผม สวัสดีครับ